นี่ครับมื้อนี้ครับผมกับเซียนพลครับมื้อนี้ล่า อ่าพี่พลครับเซียน มื้อนี้ครับหมายข้างแม่น้ำเจ้าพะยา น้ำกำลังขึ้นครับน้ำ ช่วงนี้น้ำแดงครับผม นี่ครับเปิดหายเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศ รอบๆแม่น้ำเจ้าพะยาครับ มากับทีมงานครับวันนี้มาหกคนครับมอเตอร์ไซค์มา นี่ครับผมติดตามนะครับ นี่ผลงานครับผลงานผลงานอ่าเซียนพลชวนหน่อยครับเซียนพล เซียนพลชวนหน่อย นี่ครับปลาขาวนะครับปลาปลาครับนี่ปลาหมาเนื้อครับ นี่ครับเป็นวิธีการ
โลกแรกแหกมัน
ตั้งกล้องไว้ครับ อ่าครับผม เสียงรถเสียงลา กับปลาครับพี่น้องน้ำแดงโอ้ยหาตกปรากฏ โอ้ปลาขึ้นเว้ยทิศ ปลาขึ้นกลางแม่น้ำปะ นี่ครับ การมันแหวครับ กับบรรยากาศวันหยุดครับผม ชิวๆวันนี้ เดี๋ยวไอ้ต้นมาเอาปลาขาวหางแดงเลยเฮ้ย
นี่ โอ้ยไปฟุ้งเลยว่ะ
เสียงจวดครับ ติดตามนะครับเด้อติดตามนะครับเด้อกำลังวานครับนี่ครับการมุด นี่ครับผมมือกล้องมือลงนะมือลงน้ำมือนี่ครับมือลงน้ำ หาปลาครับ ตามนะครับ คุณคุณกับเสียนนะครับเสียน เสียนกอล์ฟครับคุณน้ำครับ ส่วนมากจะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับเด้อปลาเนื้ออ่อนพวกปลาเนื้ออ่อนพวกปลาไอ้ตะเพียนหางแดง ปลาขาวบ้านเฮามันบ่บ่ค่อยมีหรอกครับปลาขาวสอยบ้านเฮาบ่ค่อยมี ที่เป็นพวกปลาไอ้ กระมังสิครับกระมังน้อย ตะเพียนหางแดงน้อยครับส่วนมากนะหางแม่น้ำ อันนี้ก็หมายอยู่บางปะหันนะครับ ใต้สะพาน เส้นไปอ่างทองครับผม ลองเบิ่งครับ ก็ พอได้แก้มครับ แต่ว่าหินหลายต้องต้องลงน้ำกดนะครับเด้อสมาก็ เบิ่งเอาปลามันขึ้นฝูง ส่วนมากปลาพวกนี้มาเป็นมาเป็นฝูงครับ กดแหน่าจะโดนอยู่ครับ <laughs>
มามาเนี่ยลงไหม ไม่ได้หรอกผู้เดียว น้ำไหล น้ำเหลียงน้ำ
ไปไปเสียนลงแม่
เอ้ยมันสิให้
เอาเสียเอาเสียน้ำไปเนี่ย ลอยไปน้ำน้ำเนื้อป่า
โอ้ยเป็นไรเสีย
นี่ครับ
ผมว่าจะตกมา
โอ้ยคืออะไรสาย
ตอน
โทรศัพท์ดิโทรศัพท์ดิ
ตอนนี้ เดี๋ยวเสียงตายเลย
ไปอยู่ครับ
เหลือเร็วตกน้ำก็ตาย
เมาเหล้าปะเนี่ยโอ้บ่ได้กินเหล้าเนี่ยว่าเขาพรรษา
มาทั้งนั้นกับพวกทั้งแย่กัน
ทั้งพุ่นถึงมุดบ่ทั้งพุ่น
น้ำปลา
นี่ครับเบิ้งครับหลัง ครับนี่ครับผม
เออเป็นยังไง
เออบรรยากาศนะ
นี่ครับเรียนน้ำแล้วครับเรียนน้ำแล้ว
ครับ ไหล ยาก
ครับ
ยิงยิงยิง
น้ำไหลครับน้ำหลาก นี่ครับน้ำหลากครับบุดแล้วครับน่าจะได้ ไปไงครับหมายยาวๆปลาข้าวสักสองสามตัวปลาข้าวมันขึ้นหาง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดติดที่พวกเนี่ย เนี่ย วันที่ขาด
เสียงห้องอย่างเสียงโอ้นะ
น้ำ น้ำผ้าไหลนะ นี่ป้านี่ดิสองเลย สองโตสองโต
เดี๋ยวเอาแหก่อนไว้มันรถ
เอาแหเอาแหกันไง
อ่ะเดี๋ยว
ไอ้ต้นจับไว้อะเจ้ามุด
เอ๊ะเจ้าต้องดึงขึ้นอย่างเดียวปล่อยบ่ได้ทุ่มเอา
ไอ้ต้นจับปลายไว้
ไว้รถเนี่ยปลาน่ะ
<laughs>
เอาแหก่อน
ไอ้ต้นดึงดึงดึงขึ้นมาให้แล้วกดน่ะ
เจ้าอย่าปล่อยเด้อ จะตุ้มไปอย่างเดียวเออนั่นแหละ
เออ
โอ้ยต้องเจอเซียนหน่อยเนี่ย นี่ครับผลงานครับโอ้คันบติดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนะครับ
ใส่ลงมือเอง
เอาปะเนี่ยปวดอ่ะ มันปลาขึ้นอ่ะ ดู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 
เร็วเร็ว ไอ้นั่น เอาเถอะ
ขี่น้ำลงน้ำเลยได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยหลายอยู่แต่แม่แต่แม่ตั้งใจงุ้มนี่หลายดิ
นี่ครับ สงสัยปรากฏที่บ่ได้หรอกครับเป็นปรากฏอ่ะ
น้ำเซี่ยวอยู่ข้างล่างพูดไหลไปพูด เออว่าแต่น้ำนิ่ง
ปวดดิ่งเลย
สงสัยปรากฏที่บ่ได้ครับเดี๋ยวจะก่อไฟย่างปลาครับนี่ครับ
จนงงพี่น้องแง้มตัวโม น้ำเนี่ย บ้านละสีเปล่า
ฟังเสียงครับฟังเสียง
อย่าบ้านไก่อย่าบ้านตรงนี้เลยเนี่ยอย่าบ้านลงทุน
เนี่ยอย่างเดียว
บ้านอะไรเนี่ย
มีจุ่มเดียวนี่เนาะ
เออ
ต้องเดียวเออมีอยู่มีหยังดอกพี่
นี่ครับ ข้างแม่น้ำมื้อนี้ครับสีมาไอ้ตกเบ็ดปรากฏก็เลยพ่อไม้ตกปลาครับผมนี่ พ่อไม้ตกปลาครับก็เลยนี่ครับ นี่ครับแจ้งครับเอามอไซค์มานี่ครับผม รถใหญ่มันเข้าไม้บ่ได้ครับ
เขาหอม
นี่ครับ
งานเขา
ปลา นี่ครับกับทีมงานครับผมทีมงาน ได้แอนโมนครับพีดิชั่น นี่ครับฝากติดตามด้วยครับเด้อพี่น้องเด้ออ่าชี ชีลงเรื่อยๆละคลิป ชีลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อวิถีชีวิตไอ้คน คนบ้านนอกเนาะเขามาหางานในกรุงเทพ วันหยุดกะ หาปูหาปลากินใช่ละครับ นี่ครับ นี่ครับผม ครับเพิ่งเพิ่งสั่งช่องไหมครับผม ครับอ่าที่มีคลิปหาปลาเนี่ยคลิปที่เราคลิปมวลเฮฮาเนี่ยนะครับเด้อ นี่ครับ ครับพุ่นกะ ครับพุ่นกับเซียนครับเซียนเซียนกอบกับเซียนเซียนอาร์ตครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ครับปลา ท่าเรือ ฝากติดตามด้วยนะครับไอพีเอ้ย นาน่าครับผมกล้องอาจจะบดีครับทุนยังไม่มีครับผมนี่เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ถ่ายเพิ่นครับเด้อ นี่ครับปลา ชั่วเขาให้ นี่ชั่วเขาให้ นี่ครับ ตัดต่อกับแต่มันเทศไปนะครับตัดต่อ นี่ครับ นี่ครับผมเบิ่งเอาครับนี่ครับ คือบ่เซียน ขอบคุณครับ บรรยากาศครับผมบรรยากาศ รอบๆแม่น้ำเจ้าพระยา
จะไหนเนาะ
โอ้ทั้งคุณกับ บานโน้ทั้งคุณ
หินเลย
หินหลายแหก นี่ครับ นี่เฮียปลาขึ้นปลาขึ้นแล้วขึ้นแล้วปลาขึ้นแล้วครับปลาขึ้นแล้ว
ละ
ไปตรงนั้นไงไหนไง
หลายงานเจ้าเลยนะ รู้ไปแล้วเนาะ
หืมลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว
ไปงั้นคือการ บัตรเลย
ปลา
ไปดูปะ ขึ้นหรือเปล่า
อย่างไร ถูกแรงหรอก
นี่ครับ
หลอก
ผู้ใดสู้ย่างไปบ้านผู้ใดสู้ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยปลาดุก้เอ้ยปลาดุกไง
ว่าเอ ย โอ้โหหมานครับหมานครับครับผมนี่ครับ
ไป
โอ้โหโห
เอ้
ไอ้อ้วน
ย
เห็นปากมันขึ้นอยู่แล้ว
เอาอีกแล้วครับเซียนจวดว่าเห็นปากครับผม
มันเป็นลูกหลอก
โอ้ครับนี่ครับสงสัยโอ้ ปลาไหนครับผมปลาไหนปลาไหนครับผมปลาไหนปลาไหน ปลาไหนครับปลาไหน
แม่ปวดดีๆ
พอดีเด้อตกน้ำเด้อ ไปเปิดข้างนอกไม่ได้กินนะสัว
เดี๋ยวพูดเด้อ
อย่าหลุดเด้อเอาเปิดทั้งเทิงคุณเปิดเปิดเปิดทั้งเทิง
เดี๋ยวเอาปากมันไปเด้อ
โอ้ยเปิดเทิงหลุดแท้ละก็ว่าเปิดทั้งนี้
เลยได้แล้ว
หลุดแท้ละจะจะไปเปิดทั้งเทิง
ปากไง เอาไง
สาวเดียว
ถือว่า
นี่ครับ
สาวที่มาปูยาก
นี่ครับผม
กระดูกมันหน้ามันแห้งมันกินเนี่ย
ระวังหล่นเด้อกว่าแมงหล่นแท้ ดิ้นมาหล่นแท้กว่าเนี่ย นี่ครับบาทนี่ครับผม
จับหูมาเลย โอ้โห
นั่นกูว่าแล้วไปขึ้นถึง
เอาลงว่า
โอ้หลุดแท้กูว่าหลุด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 แท้
อ่ะเอาไปไปก่อน
เอาเดี๋ยว
จวดหลุดแท้จวดกว่าเล่นหลุดแท้ไปถึงถึงไปยัง ไปถึงกูละไปอู้หลุดแท้ละ
เฮ้ย
นั่นว่าแล้ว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  บอกแล้ว โอ้แบบแบบว่าโอ้
ยอดยอด
เป็นลูกหลอก
ลองลองลองไม่ ได้แต้มแล้วได้แต้มแล้ว
โอ้ครับ ปลาตาบอดว่ามันขึ้นครับมันขึ้นหัว โอ้ไอ้ดุกครับไอ้ดุกไอ้ดุกครับอันนี้ครับไอ้ดุก
เอาที่เปิดร้านขายต่อแล้วเด้อว่ะ
ไอ้ดุกครับ
ไปร้าน
โอ้ผลงานปลาธรรมชาติครับผมกับเสียนจวดครับ
เดี๋ยวดีวะ
นี่ครับ
น้ำนี้
เสียนจวดเสียนจวด โอ้ทั้งคุณกับปวดแหครับทั้งคุณกับอะไร ทั้งคุณปวดแหครับทั้งคุณนะ
มันยากน้ำเนาะ
โอ้คุณ
มันดูมันยากน้ำ มันที่ว่าว่าอยู่นี่นะ
คนมีแหงไหว
มันมีแห้งหลายนะ
ปลาแห้วน้ำ
นี่ครับ
เอาแผนกคุณเฮีย
ครับผม
แผนกดูแลเฮีย
จวดจวดเอาไม้สักไว้บ่น้อง เอาไม้สักไว้คุณบ่ โอ้ ปลาดุกว่าขึ้นดีปะ สงสัยไปตกปรากฏบ้างกูว่าในนั่งอยู่นี่มั้งเนี่ย
แค่เดียวกันแหละ
ไปปักไว้
ได้ปลาแล้วลุก
เออ
แม่งยุบเสียปลาดิ
พูดละ
เฮ้ยตัวนั้นคือโอ้ห่างเหี่ยไป
นี่ครับนี่ครับเซียนครับเซียนเราครับเซียนเราเซียนเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้น จอบเบิ้มหัวมัน
นี่ครับเซียนใหญ่ครับผมนี่เซียนใหญ่
ในปลาในปลา
เฮ้ย
บ้านเอาในปลาเนี่ย
นี่ครับเซียนใหญ่ครับผมเซียนใหญ่
ว่าเดี๋ยวไปนะ
นี่ครับกำลังวิเคราะห์เกมนะครับเซียนใหญ่เขา กำลังวิเคราะห์เกมครับผม นี่ครับทีมงาน นี่ครับ นี่ครับผมผู้ผู้สนับสนุนอย่างอย่างเป็นทางการทั้งเหล้าทั้งเบียร์ครับผมนี่ครับผู้สนับสนุนครับผม นี่ครับผู้สนับสนุนนะครับเนาะนี่ นี่ครับ
ว้าว ตัวนี้ต้นนี้ต้น
เฮ้ย ผมจะไปใช้ไฟช็อตตะคอจะไต่ด้วยนะ
เป็นนั่นเฉย
ว่ามีสับประหลาดได้ต้น ว่าได้สับประหลาดได้ตรงไหน ต้องมีสับประหลาด
หัวลอยน้ำน้ำแท้ปะผูกไว้หัวลอย
ว่าอะไร นู่นน่ะ นะ โอ้โห ตัวแหงมาไม่เลย
มันขึ้นกบแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้เห็น ไว้ห่างๆยศข้างๆนี้ข้างๆนี้ โอ้ ชิบหายแล้วเสียนนิ่งไปที่เพื่อน <laughs> ไปเลยๆ อ้าวชิบหายแล้ว
เรื่องไหนหมาเจ้าเลยแหละตรงนั้น อันนั้น
เฮ้ยของไฟช็อตด้วยเฮ้ยมีไฟบ่เฮ้ยมึงด้วยเฮ้ย
ท่านไปเลย
โทรศัพท์
ครับเจ้า
สายโทรศัพท์
โอ้โหไม่มีไฟเว้ยแต่มันแขวนเลยเหรอ
อ๋อเนี่ยใช่ใช่ใช่
อ่าสมีครับเด้อเดี๋ยวผมซื้อน้ำแข็งมาแช่ปลาก่อน หน้าปลาหน่อยมันตายเร็วครับอ่าสมีครับผมคลิปหน้าครับเดี๋ยวลงไข่เบิ้งนะครับเด้อ สวัสดีครับ